วันนี้ The States Times Click on Clear นะคะ เราอยู่กับคุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าพรรคกล้า แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะคะ
ปีนี้เป็นนักการเมืองมาเป็นปีที่ สิบหก ยังไม่เท่ากับชีวิตการเป็นนักการเงินก่อนหน้านั้น เปิดบริษัทหลักทรัพย์ของตัวเองตอนนั้น
คือเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วนะคะ
ประมาณ สามสิบ ปีครับ และณวันนั้นเนี่ยคือยังไม่มีบริษัทหลักทรัพย์บริษัทไหนที่จับทางนี้ได้นะครับว่าต่างประเทศกำลังจะมาและวิธีการให้บริการต่างประเทศจะต้องทำยังไง จะประสบความสำเร็จประเทศไทยเนี่ยต้องมี connection บิลเกตซักเคอร์เบิร์กนี่ก็เคยสนใจเรื่อง connection ไหมเขาสนใจเรื่องนวัตกรรมในสังคมเขาเนี่ยใครมีนวัตกรรมที่เหนือกว่าเนี่ยจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ แต่ของไทยเรายังติดกับดักเดิมอยู่ ใครเข้าถึงผู้มีอำนาจได้เก่งที่สุด เรามีกฎหมายระเบียบมากมาย กฎหมายบางฉบับเนี่ยออกมาตั้งแต่ยุค สองสี่ อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นคนละยุคคนละสมัยกัน context มันเปลี่ยนไป แต่กฎหมายมันไม่เปลี่ยน มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สตาร์ทอัพในหลาย ๆ กรณีเนี่ยเกิดไม่ได้ มันไปเจอต่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีธุรกิจเชิงนวัตกรรม ดิจิทัลเทคโนโลยีได้เนี่ยรัฐต้อง digitize ตัวเองก่อน แล้วก็ต้องมีทัศนคติในการที่จะเปิดให้กับประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อมูลนั้นไปใช้ได้ด้วย ปกติของรัฐนี่คือหวงข้อมูลมาก มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ครั้งนี้หนักสุด ถ้าพูดแรงสุดเลยเนี่ยคือต้มยำกุ้งในประเทศเจ๊ง
ค่ะ
นะคือใช้คำนั้นเลย เราเราถังแตกของจริงออพอมาถึงแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่พอมาถึงโควิด มันเหมือนกับค่อยๆซึมเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับทุกประเทศพร้อมกันทั่วโลก
ซึม
มันเหมือนหนังอะแล้วก็ความจริงมันก็มีหนังแบบนี้จริงๆ ความโชคดีของเราเนี่ยก็คือฐานะทางการคลังของประเทศเนี่ยต้องถือว่ายังยังดีมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆหนี้สาธารณะของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้นๆ ของบางประเทศเนี่ยคือเขา แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ไปแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำไป สิ่งที่ ของเราไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยก็คือ growth คืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเราช้ามาหลายปีแล้ว วิกฤตรอบนี้เนี่ย ผมคิดว่าคนอยู่ในสภาพทางเศรษฐกิจที่เดือดร้อนมากกว่ารอบแรกเยอะ เราอดทนมาปีนึงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
รายได้ที่ลดลงบางกรณีอาจจะไม่มีรายได้เลย ในขณะที่ค่าใช้จ่ายก็ยังก็ยังเหมือนเดิม จะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่ามันคือเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องของการดูแลการเยียวยาประชาชนเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องทำและต้องทำทันทีด้วย
ค่ะ
สภาพตอนนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆล็อกดาวน์นั่นแหละ คนไม่กล้าออกจากบ้าน คุณจะเปิดให้เขาทานข้าวตามภัตตาคารตามร้านอาหารได้จนถึงสามทุ่ม คนก็ไม่อยากไปอยู่ดีนะครับ ทุกร้านยอดขายตกลงหมด และนอกจากนั้นที่สำคัญก็คือเงินเรามีและมีวันนี้เลยคุณจะช่วยเหลือเยียวยาเขายังไงรอบนี้ เราก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของเราในการที่จะนำเสนอให้รัฐบาลได้ได้รับรู้เพื่อที่ได้ออกนโยบายและมาตรการที่เหมาะสม นับวันเนี่ยคนไทยนิยมที่จะซื้อของออนไลน์มากขึ้นนะครับแต่ว่าเราไปซื้อของออนไลน์บนแพลตฟอร์มของต่างประเทศเสียทั้งหมดของรายได้ที่ที่ไหลออกไปด้วยนะครับเราจะแก้ได้เนี่ยก็ในกรณีที่เรามีแพลตฟอร์มของเราเองคนละครึ่งเนี่ยผลพลอยได้ที่ได้รับเนี่ยก็คือการรวมตัวประชาชนสิบกว่าล้านคนแย่งกันเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ไหลออกไป
เรื่องของเศรษฐกิจที่เป็นตัวถ่วงก็เรื่องของกฎระเบียบราชการการศึกษานี่ใช่เลยคือเรียนไปแล้วเนี่ยมันต้องมีอาชีพใช้การได้ในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอนาคตแล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเอง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ไม่เห็นมีความเปลี่ยนแปลงอะไร
วาระแห่งชาติ
มันไม่ได้มองตามข้อเท็จจริงมันไปมองในเชิงอุดมคติมันก็เลยแก้ไม่ได้ ตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของบ่อนการพนันว่าเราจะต้องออกมากำจัดบ่อนการพนันแต่คนไทย ก็ยังมีการเล่นการพนันอยู่เราไม่ได้อยากที่จะส่งเสริมแต่มันเป็นข้อเท็จจริง สาเหตุจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมคิดว่ามันถึงเวลา ที่จะต้องเอาคนที่ เขามีประสบการณ์โดยตรงในในแต่ละเรื่องเนี่ยมาขับเคลื่อนสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นๆผมเนี่ยมองว่าของดีของไทยเราเนี่ยความจริงความคิดสร้างสรรค์ทักษะของคนไทยเนี่ยเรามีสะสมมาเยอะมากสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับคนไทย ภารกิจสำคัญของเราเนี่ยก็คือทำยังไงที่ทำให้การบริหารราชการเนี่ยมีความทันสมัยมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ปลอดคอร์รัปชัน
ค่ะ
ซึ่งคำตอบมันก็คือเรื่องของ digitization เรื่องของ e-government